สวัสดีครับ วันนี้มากินจิ้มจุ่มนะฮะ ร้านแซ่บสะดุ้ง ร้านเดิม น้ำจิ้มแจ่วครับ น้ำจิ้มสุกี้ หมูครับ ลุย จิ้มแจ่วครับ เผ็ดว่ะ จิ้มแจ่วแม่งเผ็ด สุกี้ครับ ใส่ผักเยอะยัง
เป็นเทศเอาเจ้าย่างปลาดุกขึ้นจะใหม่
ได้ครับ เจ้าในนับไปว่าขัดสนต้องมาไว้
ไปนับดูสามสองใหม่
ไป
เออมึงจะไปนับ
เออกระจก ที่แรกว่าจะถามเดี๋ยวว่าอยากจะไม่
มีประมาณแปดไม้นี่ล่ะ บ่พอสิบแปดเก้าไม้นี่ล่ะ
เธอไม่เคยรายงานกันทั้งวัน ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงกันเธอก็ตอบคิดถึงกันเธอก็งงเธอก็งงกันก็คุยกันไม่ดี และไม่รู้ยังไงตอนนี้ก็บอกที่รู้ที่เธอที่คิด ต้องรอมานานเป็นปี ทำรออยู่ครับเธอตอนบ่ายรอไปอยู่เจ้าใหม่ที่ตอนคิดไหมทักว่าไรก็ไม่ตอบถามว่าไรก็ไม่บอกครั้งนี้มันได้หรอ
ดันไปดันไปอยู่หันไป
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ชักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันฉันนักว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอคนเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบไม่กลับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกอย่างนี้ที่คงไม่ดีรู้เปล่า
เก็บจานโต๊ะนามา
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าว่ายังไง โอ้เธอไม่รู้เลยว่าเธอไม่ได้วิ่งหนีแต่ฉันเองที่ you so
ในหนังจ้า มันนี่คือวัยรุ่นแท้เด้อ
ไอ้นี่ ไอ้อันขวดกูปะละ เก็บจานมันบ่
เออ
เขากินเมื่อบ่ล่ะ เยี่ยง จานบางแง่งคือเบิ่งนี่
เนี่ย
อ่ะยับหมูยอ พูดจานแม่ พูด กันแม่
ลูกค้าสั่งพิเศษนะ
บอกเขา
ลูกค้าสั่งพิเศษ
เออ บางพูดแบบนี้แม่ผู้เขาแม่บานมาหลายคนเนี่ย ตัดเกียง
อ่ะพี่อ่ะ หยิบเลย เอาไปหมดเลย เงยหัวหน่อยเงยหัวหน่อย หมุนหมุน
หมุนตรงไหน
หมุนตรงนั้นอะหมุนตรงที่พี่จับอะ
เนี่ยเหรอ
เออ แน่นไหม แน่นไหม
แน่น
มันแน่นเหรอ หมุนให้มันหวานอะ อ่ะให้หมุนให้มันขยับขึ้นขยับลงได้อะ เอออะพอแล้วแล้วก็หมุน ไม่เออขยับขึ้นนิดนึง อ่ะโอเค แล้วก็หมุนกลับให้แน่นโอเค อุ้ยน้ำร้อนกระเด็น
มาอยู่ใช่ไหม
ฮะ อ้าวพูดแต่ดาวพูดพูดไปกัน
ไม่ใหญ่ติ๊กมา
ไม่มาที่อยู่บ้านแล้วค่ะ
จิ้มจุ่มครับ แซ่บๆด้วยกัน
อันนี้ไปจอด มันหมอยบอลเลยหมอย
กินเบียร์ก็บ่มีเงินซื้อแม่ เป็นอย่างยาย
อยู่ไหน ไหนเบียร์ อยู่ท็อป
ไม่กับเขา
ห้าขวบไงอารมณ์มันดีอยู่เด้อ พอพอไว้เราเป็นทางเดินจะได้บอก
ไปไปซื้อให้กินสองขวดไป ซื้อให้เรากินนะ
มีไหมในตู้อ่ะ
ไม่มี
ตั้งอยู่ร้าน
ไปเส้นขอบดินะ
ของพี่นาหนาวไหม โอ้
เปิดแอร์ที่
เนี่ยฉันเป็นหวัดเป็นไข้อยู่เนี่ยเป็นเพราะอันนี้แหละไม่ได้ปิดพัดลม ตีสามไม่เป็นไม่ได้ปิดพัดลมแล้ว
อิ่มเอาหม้อลงให้หน่อยดิเอาลงก่อนแอมไปทำเล็บก่อนแล้วกลับมากินใหม่
ร้อนแต่ ปิดไว้ก่อน
ใช่ใช่
เย็นเตาก่อนนะ
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
ตก กินซ่าหลายจังสั้นล่ะ
เฮ้ย ฝนจะตกแล้ว